ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สั่งการนะครับให้ผู้ที่รับผิดชอบต่างๆ ได้ทำงานกันอย่างเต็มที่ เพื่อที่จะทำให้เกิดการทำงานแบบบูรณาการด้วยการทดสอบระบบนะครับ เมื่อวานนี้มีเที่ยวบินเข้ามา 2 เที่ยวบิน ก็คือจากทางมาเล 51 คน จากกาตาร์ 47 คน ก็มีการรายงานกันครับว่าได้มีการใช้บุคลากรต่างๆ คือกองทัพไทย กระทรวงการต่างประเทศ การท่าอากาศยาน กระทรวงสาธารณสุข สตมตรวจคนเข้าเมืองนะครับ ภาคเอกชน โรงแรม ขนส่งของทางกระทรวงคมนาคม รวมถึงมหาดไทยที่อำนวยความสะดวกทุกอย่าง เกิดผลให้เห็นว่าคนไทยประมาณเกือบ100คนเนี่ยนะครับพอมาถึงที่นี่ได้ใช้เวลาในการที่จะขนกระเป๋า ไปยืนรอสัมภาระได้รับการรวมตัวกันเพื่อที่จะขนส่งไปยังโรงแรมที่พักที่เป็น state quarantine เรียบร้อยดีทุกอย่างใช้เวลาในค่าเฉลี่ยไม่เกิน 3 ชั่วโมง ทุกท่านเกิดความพึงพอใจในการบูรณาการกันของภาครัฐอย่างเต็มที่